ข้าวซอยน้อยแผ่นยักษ์ โอ้โห ทุกคน ครั้งนี้จะเป๋นครั้งแรกเลยเจ้า ตี้ข้าเจ้าจะได้กิ๋นข้าวซอยน้อยแผ่นยักษ์อย่างอี้ ตั้งแต่เกิดมายังบ่เกยได้กิ๋นสักเตื้อเลยเจ้า เพราะปกติแล้วก็จะกิ๋นแผ่นน้อยๆ ตี้เปิ้นขายกั๋นต๋ามตลาดทั่วไป แต่แม่บอกว่าแผ่นยักษ์ก็มีนะ แผ่นนึ่งจะต้องกิ๋นกั๋นสองสามคน โอ้โห ทุกคน ข้าเจ้าพลาดบ่ได้ พลาดบ่ได้ ก็เลยขอหื้อแม่ซื้อถาดยักษ์มาหื้อ เยียะกั๋นนี่แหละเจ้า ก่อนอื่นเฮาต้องมาเตรียมน้ำ ตั้งน้ำหื้อเดือด ปกติก็จะใจ๊แค่หม้อทั่วไป วันนี้ต้องมาใจ๊กระทะใหญ่ๆ อย่างอี้เลยเจ้า ส่วนทั้งหมดบนโต๊ะนี่ก็จะเป๋นเครื่องปรุงสำหรับตี้จะใส่ข้าวซอยน้อยของเฮาเจ้า อันนี้จะเป๋นแป้งข้าวซอยน้อยของเฮาตี้ผสมแล้ว ใผอยากฮู้ว่าผสมจาใด ก็ลองไปดูในคลิปตี้ข้าเจ้าสอนวิธีทำไว้เน่อ ส่วนอื่นๆ ก็จะเป๋นผักกับเครื่องปรุงสำหรับทำน้ำจิ้มข้าวซอยน้อยเจ้า มาเจ้า มาเจ้า มาผ่อถาดข้าวซอยน้อยของเฮา จะเป๋นถาดขนาดปกติตี้กิ๋นประจ๋ำนะเจ้า แค่ถาดเดียวก็อิ่มแล้ว ส่วนตังซ้ายมืออันนี้จะเป๋นถาดข้าวซอยน้อยยักษ์เจ้ากู้คน ตี้เฮาจะมาเยียะในวันนี้ แค่ขนาดก็ต่างกั๋นแล้วเจ้า ก่อนอื่นถ้าน้ำเดือดแล้ว เฮาจะเอาถาดมาต้มเจ้า มาต้มเหียสัก 2-3 นาที วอร์มหื้อถาดมันอุ่นก่อน เฮาจะทำอย่างอี้กู้ถาดตี้เฮาจะใจ๊เลยเจ้า ทั้งถาดเล็กถาดใหญ่ก็ทำเหมือนกั๋น จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไป เฮาจะถูถาดด้วยน้ำมันหมูเจ้าทุกคน ถูหื้อรอบๆ ถูหื้อทั่วเลยเน่อ ถ้าใส่น้ำมันน้อยเกินไป ข้าวซอยน้อยของเฮาก็จะติดถาด จากนั้นเฮาก็จะเทแป้งข้าวซอยน้อยใส่ลงไป ถ้าเป๋นถาดขนาดปกติ เฮาจะใส่แค่ทัพพีเดียว แต่อันเนี้ยเป๋นข้าวซอยน้อยขนาดยักษ์ เฮาต้องใจ๊เถิง 5 ทัพพีเลยเจ้า กว่าจะทั่วถาด จากนั้นเฮาก็จะเขย่าเขย่าแป้งหื้อทั่วถาดนะเจ้า ก่อนตี้จะใส่ลงไปในน้ำฮ้อนอย่างอี้ ต้มหื้อแป้งสุกประมาณ 3 นาทีนะเจ้า แล้วก็เปิดออก เอาถาดเก่าออก แล้วก็เอาถาดใหม่ใส่ ทุกคนจะต้องเตรียมแป้งใส่ถาดไว้นะเจ้า เผื่อเวลาตี้เฮาเอาออก ถาดใหม่เฮาจะได้ใส่ได้เลย จะได้บ่ต้องเสียเวลาเจ้า ส่วนวิธีก๋านแคะ เฮาก็จะใจ๊ไม้ป๋ายแหลมนะเจ้า แคะบริเวณขอบก่อน แล้วก็ค่อยๆ ดึงข้าวซอยน้อยของเฮา พับกึ่งเป๋นลักษณะกึ่งวงกลมอย่างอี้ แล้วก็ค่อยๆ พับเป๋นรูปสามเหลี่ยมไปเรื่อยๆ เจ้า
แบบอี้ละเจ้า เปิ้นฮ้องว่าก๋านแกะแผ่นข้าวซอยน้อย ทุกคน แค่กิ๋นแผ่นเดียวก็อิ่มไป 3 วันแล้วเจ้า เพราะหนึ่งแผ่นของข้าวซอยน้อยยักษ์อย่างอี้นะเจ้า จะเต้าประมาณห้าแผ่นของขนาดปกติเลย เนี่ยทุกคน กิ๋นแผ่นเดียวจะบ่หื้ออิ่มได้จาใด เวลาตี้เฮาเอาแผ่นเก่าในหม้อออก เฮาก็ต้องฮีบเอาแผ่นใหม่นะเจ้า ใส่ลงไป จากนั้นก็ปิดฝา พอสุกก็แผ่นเก่าออก เอาแผ่นใหม่ใส่อย่างอี้ ทำวนไปเรื่อยๆ ส่วนใผอยากกิ๋นแบบทรงเครื่องก็เยียะต๋ามนี่เลยเจ้า ใส่งา ถั่วดิน กระเทียมเจียว พริกคั่วน้ำมันลงไป ถ้าจะหื้ออร่อยจะต้องมีพริกส้มอย่างอี้เจ้า เติมผงนัวผงใจ๋ใส่ลงไป จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วหวานกับซีอิ๊วเก็ม เฮาจะบ่ใส่เกลือนะเจ้า เพราะในซีอิ๊วเก็มเปิ้นจะมีความเก็มอยู่แล้วเจ้า จากนั้นก็ใส่ข้าวแป้งลงไป คน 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 ส่วนผสมกู้อย่างหื้อเข้ากั๋น ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะเจ้า ถ้าเกิดว่าเครื่องมันบ่เข้าแต๊ๆ เวลาตี้ต้มออกมามันก็จะบ่ลำเจ้า พริกเกลือมันจะค่อนไปตางใดตางนึ่ง จากนั้นเฮาก็จะตอกไข่ใส่ลงไป ถ้าแผ่นปกติเปิ้นก็ใส่แค่ฟองเดียว แต่อันเนี้ยมันเป๋นแผ่นยักษ์เจ้า ต๋อนแรกว่าจะใส่เสียสักห้าฟอง แต่ข้าเจ้าก็กั๋วหนักไปกั๋วจ๋มเจ้า ก็เลยใส่แค่สักสามฟองก็ปอ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงต๋ามชอบเลยเจ้า จากนั้นเฮาก็จะเอาลงไปต้มในน้ำฮ้อนอย่างเอี้ยเจ้า ปิดฝาละไว้เมินกว่าต้มแผ่นขาวเหียสักหน้อยนึ่ง พอเปิดออกมานะเจ้า จะเห็นว่ามันสุกน่ากิ๋นขนาดเลยเจ้ากู้คน อื้อหือ บ่แปลกใจ๋เลยว่าทำไมบางคนถึงฮ้องว่าพิซซ่าไทยใหญ่ ก็ทุกคนผ่อ มันก็คล้ายกับพิซซ่าแต๊ๆ เจ้า มีความหอม ความนุ่ม โอ๊ย ทุกคนน่ากิ๋นขนาด ส่วนใผอยากได้แป้งก็สั่งตี้ข้าเจ้าได้เน่อ อันนี้เป๋นของแม่ข้าเจ้า ผสมเอง บ่ได้เหมือนในกาดนะเจ้า รับรองความเหนียวนุ่มหอมอร่อย ตี้สำคัญเยียะออกมาแล้วแผ่นบ่แตกตวยเจ้า ขนาดลูกก๊าบางคนบ่เกยเยียะ ซื้อไปแล้วยังเยียะออกมาน่ากิ๋นขนาด โอ้ย ทุกคนต้องลองเน่อ
ฝากติดต๋ามตวยนะเจ้า